สุโขทัยอ่วม แม่น้ำยมไหลแรงทะลักพังตลิ่งบ่าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน ปากแคว เมื่อเวลา 21:30 น.วันนี้ 30 กย. 2566 เกิดเหตุคันตลิ่งริมแม่น้ำยมบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านวังหินต.ปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยถูกกระแสน้ำในแม่น้ำยมพังทลายจนทำให้กระแสน้ำจากแม่น้ำยมไหลบ่าทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรในพื้นที่โดยมีกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำพากันขนข้าวของหนีน้ำที่ทะลักเข้าท่วมทั้งขนย้ายพัดลมเครื่องซักผ้ารถจักรยานยนต์วัสดุอุปกรณ์บริเวณบ้านหนีน้ำขึ้นที่สูงขณะที่กระแสน้ำทะลักท่วมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันกำลังเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยจากองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควและกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้รวมทั้งเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหงลงพื้นที่บรรจุกระสอบทรายวางแนวกั้นน้ำในเบื้องต้นช่วยเหลือชาวบ้านแล้วอย่างเร่งด่วนรวมทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากค่ายเอกาทศรถจังหวัดพิษณุโลกร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารกรมน.จังหวัดสุโขทัยเร่งลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านเช่นเดียวกัน ด้านนายวีรศักดิ์แสงทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากแควซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุกล่าวว่าด้วยปริมาณน้ำในแม่น้ำยมมีมากซึ่งจุดเกิดเหตุเราได้กั้นพนังและเฝ้าระวังเต็มที่แต่น้ำยมมามากจนเกิดล้นทะลักพังตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่จึงเร่งนำกำลังเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยอบต.ปากแควรวมทั้งประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเร่งเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและคงทำงานกันทั้งคืนวันนี้รวมทั้งจะจัดตั้งโรงครัวทำอาหารช่วยชาวบ้านในเบื้องต้นและดำเนินการช่วยเหลือป้องกันภัยในครั้งนี้อย่างเต็มที่ ขณะที่จังหวัดสุโขทัยประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังแม่น้ำยมเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะสองฝั่งริมแม่น้ำยมและคลองผันน้ำยมน่านเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากเกิดสถานการณ์แจ้งเหตุไปได้ที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสุโขทัยหมายเลขโทรศัพท์ 055616237 สายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง